กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขสุขคนสมองสบอนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพรักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีครับส้มส่องของน้องพาโชคพี่น้อง ไปตาเขาครัวพี่น้องสิแกงหน่อไม้ใส่หมักบวบหน่อยอีกแล้วพี่น้อง กับอันใส่หอยขมหอยจูบ นี่หอยเฮา นี่ นี่ กำลังสิแกงพี่น้องเอ้ย มาได้สุขุสุขคนมากินนำกันเด้ออาหารเที่ยงเฮาพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่บักบวบแล้วก็ใส่บักหอยนำ แซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าไม่ตาลงมือก่อนพี่น้องให้น้องคิดเป็นตากล้องให้
มันปะลุง
กำลัง ลวกปลาแดก ปลาแดกบ้านเฮา แดกจากให้จากกระปุกเลย ลวกปลาแดกตอนใส่ก่อนพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ นี่จะเป็นหมักหอย อืม นี่
มันปะลุง
ลงหอยไปแล้ว ลืมเสียที่บริคุดเอาปูนาอีกจ้ะ เดี๋ยวคุดเอาปูนาซ้ำพี่น้อง ลืมคุดเอาปูนาอยู่ภายน้องอ้อย มาแกงใส่ปูนานะมันจะแซ่บ อืม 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 อื้อหือ มาเด้อพี่น้องมาเด้อบัดน่ะ อาหารแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บถึงกับผู้มัก แต่อาหารหลักเฉพาะบ้านแม่ตาพี่น้องเอ้ย มาเด้อสุขุสุคนมากินน้ำกันเด้อ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้อันนี้ผักขะแยงผักขะแยงยังใหม่เลย ใส่บักหอย บักบวบ แบบแซ่บน้ำกันพี่น้องมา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  อาหารหลักพี่น้อง อาหารหลักของบ้าน แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ สุสุคนมากินน้ำกันแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงแซ่บๆพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มตอนกินอีกเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องกินเลยเด้อทางนี้เด้อ
เขานี่ มอมเขานี่
ไปไปลุง ไปลุงไปลุง เด้อไปลุงมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
กินคือเลือออกนะ
ด่ามันยังไง
หอยกินแล้ว กินไหม เอาเขาหนึ่งกินกับหนึ่ง กินไหมก็กินเขาน้ำ เอาหนึ่งเขาหนึ่ง กินนี่ดอกเช้าเช้า เปียก
ซิมตอนน่ะ ใหญ่บ่ อ่า
อืม
อืมอืมอืมอ๋องัวสิเป็นตากล้องให้บ่
อืม อย่ามางัวสิมาเข่ากล้องข่อยบ่นี่ โอ้ย
มันเป็นตากล้อง
ไปผมมากินเพื่องอยู่หกคอก
อืมงัวเป็นตากล้องให้แม่
อืม จอกหน่อยว่าไอ้หัว งัวสิมาเป็นตากล้องให้บ่ลูก โอ้ เยอะหัวนี่เว้ย ไปแม่ลูก
ไม่สิมาบอก
ไป บ่รู้จักคือกัน เอ้า
ไปแม่ก็ไปแล้ว
สิไปแม่บ่ลูกมา
แม่คิดอันนี้นะ แม่คิด แม่คิดได้นะ
ไปแม่เจ้าลูก ไปแม่เจ้า อืม
ได้พ่อได้สัก
นั่งลง
แม่นติ โอ้ยพ่อคิดแม่คิด
<laughs>
ไม่จากที่นะ
พ่อโชค เออ
จาก จากการจาก
ไม่ได้ดอก
เอ
ไม่ดอก
อโชคหลับสารภาพเลยพี่น้อง
เอา
<laughs> พ่อโชคแม่โชค
คอยลูกไพ่เลย
<laughs> โชคหลับสารภาพว่าพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่เป็นแม่ บ่แม่น เออบ่แม่นแม่นิดแม่คิดบ่ลูก
เฮ้ยอืม มันสิเฮ็ดละอืมมันสิเฮ็ดอันนั้นจบ
บ่ ถามไหม
เลยเลย
อืมอืม
น่ะอุ้ย โอ๊ย
ง่วงง่วงโชคซ้ำ
เนี่ย
นี่ดื้อบ้านผู้เจ้า
<laughs> ดื้อบ้านผู้เจ้าลูกว่า ว่าดื้อบ้านผู้เจ้า อืม
กินหอยเขาย่างกินนังเขาเบิด กินหน่อไม้ย่างทั้งเขาย่างทั้งหน่อไม้
มันจะหอยมั้ง
มันจะหอย
แรงจะไปงมกับน้องเด็กมาอ่อนไปรักเราเลย งมทั้งหอยสอนทั้งกุ้งเนาะ เออกินแบบนี้แหละกุ้ง
เขาเงาหลาย อย่างไม่บัดตัดพื้นคนที่ตัดเป็นเสียงเป็นเสียงมาให้กิน
นี่ก็งมแป๊บเดียว
เด้อ เดี๋ยวจบเด้อ
เออว่าย่านชื่นบ่ลง มันเป็นจะโกง
อย่าได้ ไปกับเฮานี่
บ่ค่อยมีหยัง
ถ้าไปจับบ่ไม่ใช่ออกไม่ใช่เด้
ว่านว่า เรื่อยๆจะ ปีนใส่ก็
เพราะมันอากาศเย็นมันบ่อยากจับ
บ่จับเลย
เหมือนว่าภาษามันขึ้นเนาะเมื่อวานเนาะ
คันอากาศร้อนนี่ยามยาม
มันสิเรื่องฮะ
เดือนสี่เดือนห้าเดือนหก
คนตรงใหม่เขาเล็กเนาะ
ยังจับแนวแล้วเถอะ
โชคน้อยหมักแห้งคือหน่อไม้โลแกงหน่อไม้โลบ่ แกะบ่ลูก อืมโดย โชคก็ลูกข่อยบ่ โชคก็ลูกให้น้อง <laughs>
บ่เคยก
โชคก็ลูกจ้าหาเงินซื้อนมให้โชคหาสุดจะใช้พ่อกับแม่จะเด้
อืมอืม
ใช้แม่จะเด้ แม่โชคเด้ ใช้พ่อเด้ น่า
เอา
ตาเป็นไผจ้ะ
เอาลูกตาหาเงินซื้อนมให้โชคเอา
<laughs> ลูกตาหาเงินซื้อนมให้โชคบัด พอตาโทรมาแล้วบอกขอเงินจะเถื่อ แม่จะโชคเนาะ ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง ผักเบิงผักส้มน้องซองน้องพาโศกนะเด้อพี่น้อง พ่อแม่ป้าลุงสุขุสุคน ซอยเสียซอยด้านซองน้องพาโศกนะเด้อพ่อได้ค่าขนมค่านมให้นางเด้อพ่อได้ซอยค่าแรงบ่าวตาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ป้าน้าอาสุขุสุคน สบายดีพบเพาะกันคลิปหน้า